นี่คือทางสว่าง นี่คือเส้นทางสว่าง ที่ถูกต้องชอบธรรมทั้งหลักนิติศาสตร์และหลักรัฐศาสตร์ นักวิชาการคนใดข้องใจมาถกกับผมได้ มาเถียงกันได้ ดังนั้นก็ขอกราบเรียนพี่น้องทุกคน เรารักกันจริง ต้องไม่ทิ้งต้องสู้ อย่าให้มันดูถูกวันก่อนมันบอกว่าที่สวนลุมมีไม่กี่คนอยู่ทุกชุมนุมมีอยู่ไม่ถึง 2,000 คน มันประมาทเรานะพี่น้อง เราต้องแปลความประมาทมาเป็นพลังแล้วแสดงให้มันรู้ว่ามึงมานับดูวันที่ 49 ปกปปสมีกี่ล้านคนไอ้เวนมาเลย มาเลย ดังนั้น พี่น้องอย่าเหนื่อย การทำความดี มันเป็นสิ่งที่ต้องผ่านอุปสรรคทั้งนั้น คนมันทำชั่วมาได้ลึกอย่างรากลึกขนาดนี้ ผมถือว่าเราสู้แค่4 เดือนก็จะชนะแล้วเนี่ยจะชนะแบบเสร็จแล้วผมว่ามันเร็วมากนะ มันทำชั่วมาตั้ง12 ปีเราใช้เวลา4 เดือนมึงก็เดี้ยงไปเดี้ยงมาขาหักไปแล้วเห็นหรือเปล่าพี่น้อง มันก็ไปไม่เป็นแล้ว มันเร็วซะด้วยซ้ำไป มันคุ้มกับชีวิตที่เหลืออยู่ ไอน์สไตน์เนี่ยเขาบอกว่ามนุษย์ ขาดเหตุผลอย่างมากถ้ามนุษย์กลัวตาย เพราะอะไรเพราะมนุษย์ทุกคนต้องตายแล้วมึงไปกลัวตายทำไม แต่เราไม่ประมาท แต่เราต้องมีชีวิตอยู่เพื่อทำประโยชน์ ให้กับอนาคตของลูกหลานของเราทำประโยชน์ให้กับสังคมชีวิตทุกชีวิตจึงจะมีคุณค่าและนั่นคือมนุษย์ที่สมบูรณ์ในสังคมประชาธิปไตยครับพี่น้อง ก็ขอให้พี่น้องที่เคารพรักทั้งหลาย จงตั้งจิตตั้งใจเมื่อสักครู่เห็นหลายคนมีสมาธิเมื่อมีสมาธิแล้วผมก็เชื่อว่าพี่น้องต้องมีสติมีปัญญาดวงตาเห็นธรรมสมองคิดได้ร่างกายยักย้ายเดินตามสมองสั่งวันที่ 29 ต้องออกมาชุมนุมให้พร้อมเพรียงกันทั่วกรุงเทพพระมหานครหยุดงานปิดงานขาดงานทิ้งงานมาสู้เพื่อรักษาบ้านเมืองก่อนครับพี่น้อง อย่าถาม ว่าประเทศจะให้อะไรกับเรา แต่จงถามว่าเราจะทำอะไรให้กับประเทศชาติ ดังนั้นอย่าให้เสียของ สู้มาตั้งนานแล้ว อย่าลืม ปฏิรูปก่อนเลือกตั้งเลือกตั้งก่อนไม่เอาต้องปฏิรูปก่อนเลือกตั้งปฏิรูปก่อนเลือกตั้ง29ออกมาเดินหน้าไล่ทรราชกับพี่น้อง สวัสดีครับเอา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  เอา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  เอา ไล่มันไปครับไอ้พวกสัตว์นรกทั้งหลายขอบคุณครับสวัสดีครับ
สมาพันธ์แรงงานรัฐวิสาหกิจร่วมกันคิดร่วมกันสร้างสังคมใหม่ ร่วมประสานเกษตรกรปัญญาชนและคนงานให้กว้างใหญ่ไพศาลทั่วโลกา เพื่อยับยั้งทุนนิยมที่บ้าคลั่ง ที่มันกำลังเข้าครอบงำไปทุกที่ ที่ความชาติมันบังอาจเข้าย่ำยี เข้ายึดครองทรัพย์ที่มีของปวงชน เราซื่อสัตย์ต่อประชาต้องรักษาไว้รัฐวิสาหกิจทั้งหลายเป็นสวัสดิการ เพื่อบริการประชาชน ไม่ต้องคิดกำไรจากนายทุน เราต้องเปลี่ยนแปลงแก้ไขสิ่งเลวร้ายในสังคม สร้างสังคมใหม่สดใสเสมอภาคกัน เพื่อความสุข ชั่วนิรันดร์ ชนชั้นเรา สมาพันธ์แรงงานรัฐวิสาหกิจร่วมกันคิดร่วมกันสร้างสังคมใหม่ ร่วมประสานเกษตรกรปัญญาชนและคนงานให้กว้างใหญ่ไพศาลทั่วโลกา เราสร้างจิตสำนึกอันยิ่งใหญ่ เพื่อจิตใจรับใช้ประชาชน เป็นเสาหลักให้แรงงานทุกๆคน สิทธิมนุษยชนเป็นสิ่งสำคัญ มาเถิดเร็วรวมพลังครั้งยิ่งใหญ่ เพื่อบรรลุชัยชนะที่ใฝ่ฝัน ประวัติศาสตร์จะจารึกไว้คงมั่น ว่าเราคือชนชั้นคนงานแท้จริง เราต้องเปลี่ยนแปลงแก้ไขสิ่งเลวร้ายในสังคม สร้างสังคมใหม่สดใสเสมอภาคกัน เพื่อความสุข ชั่วนิรันดร์ ชนชั้นเรา สมาพันธ์แรงงานรัฐวิสาหกิจร่วมกันคิดร่วมกันสร้างสังคมให ร่วมประสานเกษตรกรปัญญาชนและคนงานให้กว้างใหญ่ไพศาลทั่วโลกา สมาพันธ์แรงงานรัฐวิสาหกิจรวมกันคิดรวมกันสร้างสังคมใหม่ ร่วมประสานเกษตรกรปัญญาชนและคนงานให้กว้างใหญ่ไพศาลทั่วโลกา
ครับขอบคุณครับพี่น้องครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ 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 ขอบคุณมากค่ะ คุณลุงสมศักดิ์ โกศัยสุขนะคะ แล้วก็สรสทุกคนค่ะ สหพันธ์แรงงานรัฐวิสาหกิจ สวัสดีค่ะ